สงสัยต้องได้ทำพิธีครับผม
สวัสดีครับผม มาหาช่างแอดครับวันนี้สวัสดีครับผม
เออสวัสดีครับสวัสดีเจนจิโอ้ ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
สวัสดี เอฟ ซี ช่างแอดนะครับผม
<laughs>
ได้โอกาสมาหาเพื่อนครับ
โอ้
นัดกันหลายปีแล้วครับไม่ได้มาเทื่อ
โอ้
ได้กลับมาสกลครับมาบ้านนะ
นี่เบิ่งเอาบัดนี้
นี่เบิ่งช่างแอดเห็ดเจียวเอ้าหันไปทางพี่ก็
อือหือ กำลังเฮ็ดแจ่วครับผม เอาโชว์ฝีมือ
นี่ละ เอาเลยผมเฮ็ดบ่เป็นครับ <laughs> ผมก็เรียนจากแบบช่างแอดแหละที่เฮ็ด
เฮ็ดบ่เป็นบ่ ป้าตัว
<laughs> สูตรช่างแอดโลด
ไอ้สิบอกให้ได้ขี้เพี้ยเด้อนี่เด้อ
ครับผม
มาจากลายพุ่นนี่ที่น้ำเราจะน้อยนี่
โอ้หลายคนวะ
เออขี้พ่น
ครับต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
มาตรฐานครับผมโอ้ยบ่ต้มบ่เอาได้
<laughs>
<laughs> บีลงไป เดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะถังขยะเนาะ
ครับผม
อ่า เพียต้องก็มีพี่น้องครับบ่ใส่แล้วเพียต้องมันยังบ่ได้ต้มนะ เจ๊เพนสวัสดีจ้าแซ่บๆจ้านี่เพียต้องก็มีช่างแอดบ่ใส่ดอก
<laughs>
เพราะว่ายังบ่ได้ต้มตัวนี้
ซอยจุครับพี่น้องวันนี้ซอยจุ
แต่ถ้าบ่าวเจนจี้เพิ่นอยากอันฮีด ฮีดลงคอก็สิโชว์ให้เบิ่งอยู่
<laughs>
<laughs> พริกข้าวคั่ว พริก ระวังลมเด้อพี่น้องเด้อลมพัดตาเด้อ
โอ้ ครับผม
บักเพชรเข้าตาเด้อบักเพชรนี่โอ้โหเต็มเต็ม
โอ้ผมมีเลนกว้างลืม
ข้าวคั่วลงไป โอ้มีหลายเลนพร้อม
ครับ
มาไปซื้อกล้องมาใหม่เพิ่นทดลองอยู่พี่น้องครับผม
ลองเลนกว้าง
สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงหรือยัง
เอาบ่แม่นนี่หว่า
สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ครับผมสวัสดีค่รับ
<laughs> นี กว้างขึ้นแล้ววะเนี่ย ได้การผมจะแอดเห็นเลยกว้างขึ้นเลยมัน
โอ้กว้างขึ้นเลยแม่นบ่อืมนี่
ครับผม เป็นแถมมากับกล้องนะ
ซื้อซื้อเท่าไหร่ก็จักหมื่นก็
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
บอ โอ้ออสโมออสโมโอ้แพงได้เพิ่นนี่ฮะ แพงเพิ่นนี่ฮะออสโม
อ่ะอย่างนอ ดี เจ ไอ
อืม
Cosmo สามอย่างละผมก็จำมาได้เขา
ชื่อรุ่นเพิ่นฮะ เออ
ดี เจ ไอ Cosmo สาม
B B B
เออ B <laughs> ซื้อร้านละบิ๊กอะไรวะ
B B
บิ๊กมอคอสโมเออภาษาอังกฤษอ่านบ่ค่อยออก <laughs> นึกว่า
มันเป็นร้านในมันเป็นช็อปในอันโรบินสันเหรอวะเออโรบินสันมีร้านเดียวนั่นแหละเป็นร้านใหญ่ๆ
ครับนั่นแหละมีร้านเดียวเลยครับ ครับ
มันจะมีขายพวก
สาขาสาขาทั่วประเทศเลย
เออ ผงนัวพี่น้องผงนัว มันจะเป็นอันของห้องอย่างนะ
เป็นขายเกี่ยวกับกล้องกับไอ้พวก
อ่า
โดรนโดรนที่บินบิดโดรนผมก็ซื้อมาเลยผมซื้อมาแต่พุ่นนะ
อ่าอ่า โดน บ่คือบอกมาลองจ้ะ
ครับผมผมผม โอ้ผมลืมออกมานำเดียวโอกาสนะบ่แม่นอย่างหรอกที่ว่าบ่ถือมาผมก็
อ่านะฮะ
กำลังหาเห็ดพร้อมกับกล้องนี่แหละชนชนชนราคานี้แต่มันบ่ฮัก
อ๋อ
มันเพราะว่าผมต่อนะมันบ่เป็นตัวตัวติดสัญญาณนะตัวตัวกันชนนะ
เดี๋ยว กล้องสมัย สวัสดีครับสสวัสดีขอบคุณสำหรับไลค์ครับผมอันมืดอยู่บ่พี่น้องมืดแล้วช่างแอดสิเปลี่ยนมุมกล้องได้นี่ แต่ช่างแอดว่าอยากอยากมืดมืดอยู่นะ
สวัสดีครับ
อันนี้เจนจี้เพิ่นมาเล่นนำครับผมพี่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพสกลนคร
ครับผม
เอ้ยกู
มาหาช่างมาจากมาจากกรุงเทพมาหามาสกลนครมาหาช่างแอดโดยเฉพาะ
กรุงเทพมากรุงเทพอ่ามหานครมาสกลนครโอ้พวกเราเว้าไวเด้อเลยพวกเราอยากเว้าลัดเพิ่นก็ได้
<laughs> เออ
บินมาเลยนะเพิ่นบินมาเพิ่นนั่ง
บินมาโดยตรงเลย
ผู้ใดเพิ่นเครื่องมาผู้ใดเพิ่นเดินทางมา มาหาช่างแอดโดยสะแพะ
เออ มากินโดยซอยจุโดยเฉพาะ
มากินมากินโซจุโดยสะแพะ
<laughs>
เฮ็ดแจ้วก็เฮ็ดแจ้วก่อนนี่
บรรยากาศเหมาะครับ
ทุ่งนาเนาะเจจิ
กำลังเกี่ยวเข่าครับ
ขักเลยสุดยอด
เดี๋ยวเด้อผมจะให้เบิ่งคนเกี่ยวเข่าโอ้คนเกี่ยวเข่าผมเด้อครับพี่น้องเบิ่งเอาผมพี่น้อง
เออต้อง
<laughs>
กล้องหน้ากล้องหลังโอ้ อะกล้องออสโมมันมีแต่กล้องหน้าบ่
ได้เมิดบุญได้แต่ผมบ่หมุนมันไง <laughs> เดี๋ยวมันจะมันจะเห็นบ่เป็น
บ่อ๋อ อ๋ อ ปานโฆษณากล้องให้เขาพี่น้องเอ้ย
ครับ <laughs> นี่ไงมันกับแตะเดี๋ยวมันก็ไปละ
หอมขนาดเลยไหม
หอมบ่
ซอยหอมขนาดซอยซอยหอมกันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตน อือหือกลิ่นฟุ้งเลยครับผม อือหือลมก็พอลมบัดนี้
ตับกับบักไงพี่น้องผม
เอาใส่ไม้อยู่บ่ฮะของเจนจิฮะ
มันมีไม้ในนี้ก็มีไม้อยู่พี่ก็มีเนี่ยดูดเจ้า
อ๋อกันกันลมอยู่หรอไม้ฮะ
ดูดหมด นี่กันลมอยู่
เออกันลมอยู่เลย
แต่ยังกดบ่เป็นตัวตัวตัดเสียงรบกวนจะกดตัวไหน
อืม
<laughs> ก็เลยเอา
โอ้ลมแรงมากพี่น้องเอ๋ย แจ้วแจ้วแจ้วมาแล้ว <coughs> คักปานยังบัดนี่
ครับปานยัง
สุดยอด ซิม ซิมอยู่บ่ แกะเบิ่งได้ไหมเอาเอามือแกะเบิ่ง
อันนั้นไลฟ์สดมันบ่ยังยังยังบ่ได้อัดมันบ่
ไลฟ์สดแล้ว ยังบ่ได้อัดแล้ว
อ๋อเอาเดี๋ยว
ใช้ไลฟ์สดอยู่นะพี่น้องนะ
เออ
ทักทายกับพี่น้องสวัสดีเจเพนเจเพนคนเดียวได้ที่เข้ามาคอมเมนต์
ครับ อัดคลิปจากเสร็จจังซิม
สวัสดีทุกคนใช้แอดก็อ่าฮะ
บัดบัดเฮาอัดคลิปแล้วจัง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 ซิมหวะเพราะอันนี้ไลฟ์สดอยู่
อ่า ไลฟ์สด เดี๋ยวใช้ชิมมึงก็ได้แซ่บอยู่บ่
ครับ
อืม ขมแปะตาย
ไลฟ์สดลงเพจมันบ่เนี่ย
อืม
อ๋อ
ไลฟ์สดนะครับผม ผักเขาก็มีนี่ต้นหอมผักบุ้ง แล้วก็ผักอย่างก็อันนี้พวงตุ้งนะครับผม มาก่อนอื่นช่างแอดทำพิธีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
สไตล์เดิมๆตามคอนเซปต์สเต็ปเดิมๆสไตล์ช่างแอดนะครับผมเด้อ
อันนี้ใส่ระบอน้องพร
ใส่แล้วเจนจิชิมได้ไหมเจนจิเจ้าก็ได้
อ๋อ เอาชิมจักหน่อยก็ครับ
อืม ชิมเบิ้ง ทิชชู่เอาขึ้นมาผ้าเช็ดมือเจ้า
อือหือ
เป็นอะไรคม
สเปคผมสเปคผมเลยแบบนี้แหละ
สเปคผมคมแป้ตาย
ผมมาคมอำลำคมคมย่างเด้า
<laughs> คมอย่างเดา
<laughs> ผมย่างเด้า <laughs> ผู้กระจำเขาเจ้ามา
channel ชื่อว่าไงก็ channel เจ้า
จำ จำพอพอใหญ่ผมบอกเจนจิชาแนลครับ
เจนจิ channel ของเพิ่น บ่าวเจนจิ channel
<laughs>
ผู้บ่าวเด้อประกาศ
ผู้เบา
ประกาศว่าเป็นผู้บ่าวนะ ช่วงนี้กำลังเป็นเสี่ยนะไม่ใช่เฮียในช่วงนี้เป็นเสี่ยนะ <laughs> ผู้ใดผู้ใดจะจองคิวมาเป็นผู้สาวก็มาเด้อช่วงนี้กำลังเป็นเสี่ยบ่เป็นเฮียนะพี่น้องเสี่ย
<laughs>
<laughs> เสี่ยอีหลีนะ มา
หน้าดำความเครียด
ทำพิธีซะก่อนเด้อ โอ้หน้ามีการเช็ดหน้าอีกโอ้ยว่าเพิ่นเจ้าของเป็นผู้บ่าวเช็ดหน้าได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เบาเท่า
<laughs> รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เว้านัวหัวม่วนครับผม
อืม รุ่นเดียวกัน
เป็นหมู่กันแล้วครับบาดนี้สิได้มาหาสู่กันแล้วครับผม
เออเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันแล้วรุ่นเดียวกันเลยเนี่ยฮะ มาทำพิธี ก่อนช่างแอดเจนจิชิมไหม
ไม่เอาครับ
ไม่ไม่เอาบ่ เจนจิเพิ่นบ่เอาได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกินได้ยังก็
อะไร
อันแอลกอฮอล์ไม่ดื่มนะ อ่าบุหรี่ไม่สูบนะการพนันไม่เล่น ยิงอย่างเดียว
เดาอย่างเดียวครับ <laughs> เดาอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียวมัน <laughs> มาพี่น้องฮึบ
<laughs> เดาอย่างเดียวครับพี่น้อง
เสียเสียระยะนี้ประกาศโตแล้วเพิ่นมาอย่างว่าเพิ่นมาอันเออเพิ่นมารับมรดกผมว่า
<laughs> มามารับมรดกพ่อ
มานั่งเครื่องมา ว่าเท่าไหร่นอ ประมาณหกสิบล้านนี่แหละพี่น้อง
<laughs> พอได้พอได้ซื้อแนวมาจุ
มาทำพิธีครับผมชวด คุณจันเพน อ่าขอตับตอนใหญ่ๆ ซอยให้หน่อยนะ เออมีมีส่วนมีส่วนร่วมเนี่ยนะเออ ซอยตับไปเนี่ยเออ
ขออนุญาตยืนเด้อครับ
อือหือ มาจวดพี่น้อง
เอาใหญ่ๆแบบนี้เลยป่ะ แล้วก็ผ่าเนาะ
อ๋อ ของแท้ ชี้ได้ดิ
นั่นดี
อ๋อพวกเราเห็นบาปเลยเอา
<laughs> ใหญ่พูดว่า <laughs> เห็นบ่าพูดว่าเอาครึ่งอะ โอ้
มาพี่น้องมาจวด
มีดคมขนาดเลยมีดช่างแอด
คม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  อือหือ
สุดยอดเลย หนาไปไหม
อืมพอดีครับ
พอดี
หวานจ้วยเลย อือหือ อือหือ แซ่บมาก อร่อยมากมาย หวาน
อันนี้ลูกเต๋า
ที่จริงมันต้องมีของดับคาวนะ
เนาะ
แต่เพื่อนหาอืม ก็ห้องเนาะ ถือศีล เพื่อนหาถือศีล ถือถือแต่ศีล อยู่อยู่ในศีล
<laughs> เหล้าบุหรี่ไม่ไม่สูบไม่กินครับ
อืม
เดาอย่างเดียว <laughs> แคปซัดผม
กับสัน อือหือ เรียบร้อยเลยบัด อลังการงานสร้าง
เอาไปใดเนี่ยช่วยไปใดเนี่ย
พอละมั้งกิน เอาแล้วล่ะ
พอเนาะ
อืม เพื่อนกันเพื่อนกันรุ่นเดียวกันพี่น้องรุ่นเดียวกัน ความเท่ากับพ่อๆกันพี่น้องไงไม่ได้ลื่นกันดอก อายุอานามกัน
ผู้บ่าวเฒ่า
อันคนหนึ่งหาอายุสิบเจ็ด คนหนึ่งหาอายุสิบแปด พ่อๆกัน <laughs> พ่อๆกันพี่น้องไงไม่ได้ลื่นกันดอก <laughs> อือหือ เดี๋ยวฉันงั้นเอาแจ่วลงก่อน เดี๋ยวขอซอยอันนี้ก่อนพี่น้อง นะครับ <coughs> พูดคุยกันครับผมทักทายกันตามภาษาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆจ้าขอบคุณจ้าเจเพน ขอตับตอนใหญ่ๆเนี่ยผมว่าอึบแล้วอึบแล้วอึบแล้ว
<laughs>
ตับเบิ่มเลยอึบอึบเลย
เจเพนวะ
จะเอาตอนนี้สิบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หันไปทางใดนี่มันจะถือทางเลย
หั่นโลดหั่นลายขวางเออหั่นลายตัดมันมันจังค่อย
หันแนวใดก็เอาเลยวะ แล้วมันไปทางใดล่ะผมผมเป็นมืออาชีพ <laughs>
ว้ายบ่แม่นปูเป็นสิรอดอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวหันบ่ถือขวางอีกแล้ว
เซียนบ่แม่นเซียนกินเนื้อเซียนกินหอยนี่ซะว่านั่นนะ
โอ้แม่เซียนเซียนกินหอยครับหอยถนัด
<laughs> โอ้ย ลายบ่ของทะเลแถวนั้น
หลายผมอยู่ติดทะเลไงโรงงานทะเล
บ่ นาน
แต่ผมจะกินแต่กุ้งวะ
เออเป็นตาสะอ่อนลาวพี่น้องเราได้กินตะกุ้งได้คลิปลาว
<laughs> มีแต่กุ้งแต่หมึก
จะไงซอยเนื้อก็ได้พี่น้องเด้อ
อยู่พ้นมันติดทะเลนะครับมหาชัย
ชิมเบิ่งนู่นนี่ เอาเจียวนี่ ชิมเบิ่งสะก่อนเจ้าฮะอันชิมอันนี้แม่เนื้อนี่แม่ชิม
อ๋อ
เป็นอะไร
ว่าขึ้นใหญ่เลย <laughs> เออ
มันใหญ่แท้ ปอ เอาซอยใหม่ก็ได้เจ้า <laughs> นั่นแหละมันกินแต่หอยอะไร
<laughs> ผมบาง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 ผมอะสูตรผม
โอ้ยสดเลยอืมอือหือ
สดแล้วเนาะ สดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง
เอาจวดไป
อือหือ
อืมเพื่อนก็ได้ เดี๋ยวใช้แอดแต่งถาดก่อนพี่น้องไง
เบิ้ลซองคือยังแอดวะนะ
เบิ้ลซองก่อนนะเอาหนูฮะ พันไส้พันอะไรก็ว่าไป อืม โอ้พระเอกรูปหล่อเพิ่นได้ฮะ ทอดบ่ได้บ่ม่วงนี่
หัวโล้นครับ อยากอายหัวโล้นครับ เพิ่งบวชบวชเพิ่งซึก
<laughs> เขาบ่ได้ติดอกผู้สาวสำน้อยซุมื้อนี่เขามักคนมีกระตัง
บวชพ่อตายนะครับผม
โอ้ พอเพิ่นเสีย
อือหือ
อือเป็นอะไร ผมแป้ตาย
ครับ
สุดยอดเลย อร่อยมากมาย เดี๋ยวช่างแอดยังสิกินนะเดี๋ยวช่างแอดซอยก่อนนะครับผมนะ ให้เวลาช่างแอดอันลีลาเนี่ยจังน้อย นี่แหละเขาเพื่อนคอมเมนต์มาโอ้ยจะกินก็ไม่กินเนาะช่างแอดพูดเราลีลาเนาะพ่อเนาะ
<chuckles> อืม
ก็ละลีลาหลายเนาะเจ้าพ่อเนาะ ก็ธรรมดาแล้วเนาะลีลาบ่หลายเมียสิมักบ่เนาะ
<chuckles>
<laughs> เนาะเจน
แม่นแล้ว <chuckles>
ก็ลีลาหลายแล้วเนาะ ลีลาบ่หลายเมียสิหึงแล้ว ธรรมดา
ขออนุญาตพันตับก่อนด้วยครับ
นอกเรื่องแล้วช่างแอดนอกเรื่องแล้ว
ขออนุญาตผ้าขี้ริ้วพันตับก่อนด้วยครับ
ทะลึ่งแล้ว ครับตามสบายครับผม เนื้อนี่สดๆนะครับจะเผอิญว่าแถวนี้ลมมันแรงเด้อพี่น้องเด้อ ลมมันแรงเยอะมันก็เลยค่อนข้างจะ กระแด้งนะครับผมมันค่อนข้างจะกระแด้งจังหน่อย อือหือ มาแล้วผมว่าเจนจิ เจนจินี่ชื่ออันเพจว่าอะไรก็ลืมเลย
อีสานพัดถิ่นครับ
โอ้อีสานพัดถิ่นอ๋อ
เจนจิชาแนลครับผม
อืม
ฝากในเด้อครับผมมือใหม่ <chuckles>
อ่าไม่น้ำกันนั่นละฮัดไปน้ำกันนั่นละเฮาก็ได้ ฮัดเห็นโอ้โห เสียงย่ำ
<chuckles>
สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย โอ้อร่อยมากมายเลย เจ๋ว มันก็ยับมาพี่เกลือกองเจ้าก็ได้เอออืม
อ๋อ
โอ้เปาะไอ้แปะเถอะแต่กองเพื่อนก็ได้น่ารักก็ได้พี่น้องไง
<chuckles>
ตูมุติมิ เป่าลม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 พี่น้องลม สุดยอดของลม ตับงามขนาดเลยแขน สายโหด ต้องเล่นตับ เดี๋ยวเดี๋ยวซับ ซับออกกันนะพี่น้องนะผ้าสะอาดนะช่างแอดสะอาดนะครับซักทุกวันนะครับเมื่อในช่างแอดก็ทิ่มใส่กระมังแล้วนี่ แล้วก็ล่างแล้วล่ะป๊าด <laughs> โซ่ความหล่อโซ่ความหล่อพี่น้อง
<chuckles> ผมยังบ่ยาวครับ <chuckles>
โซ่ความหล่อแล้วบ่ล่ะ
ใส่หมวกไว้ก่อน <chuckles>
เขาแสดงว่าในคลิปมันใส่วิกเหรอ
ใส่วิกได้ในคลิปครับ
โอ้น่ารักดีเนาะ
บ่ได้ถือมานำ <chuckles> ครับ <chuckles> เบิ่ง TikTok แล้วก็เอามาเต้น
น่ารักดีเนาะเต้นในคลิปเนาะ เอ อ เออเต้นน้องๆแน่งๆนี่เออน่ารักดีผมว่า
<chuckles> เปิดไฟได้ใส่แสงไฟได้
บ่
เต้นหนาๆมาขาวโบ๊ะเลย
เออสมพรว่าเพิ่นคือ
<chuckles>
ป๊อบ
อายุอ่อนลงตั้งหลายปีได้ครับ
เออเพิ่นคือข่าวกระเดือกกระดอแท้เฮาว่า
<laughs>
โพดแล้วเฮาว่า
เป็นได้สำเร็จแล้วบ่แล้วแล้วบ่
รอ เออ จัดเนื้อจัดหยังแล้วก็สำเร็จแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ถ่ายหน้าปกบ่
ถ่ายอยู่
อ๋อ
ถ่ายอยู่หั่นล่ะเนาะคุยกับพี่น้องซะก่อนนี่นี่คุยกับพี่น้องคุยเล่นนะครับทักทายกัน
อ๋อ เอาขึ้นแล้วบ่
สวยงามมากมายนะครับผม
เอาขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นมาแล้วครับผม
<chuckles> เมื่อกี้นี่ซิมครับ <laughs>
ชิมได้อันนี้เป็นการทดสอบอเดิฟอเดิฟ เรียกว่าอเดิฟอเดิฟ โอเคนะพี่น้องนะเดี๋ยวช่างแอสทำพิธีให้แก้วสุดท้าย บายแล้วก็อ่าคงจะ ฝาก ขออนุญาตอ่าช่างแอดกสิ ทำการอัดวิดีโอต่อนะพี่น้องเด้ออัดแล้วก็ช่วงนี้กับช่างแอดก็ อ่าคิดถึง เอฟ ซี ไงก็เลยอยากไลฟ์สดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าได้ทักได้ทายเอา ส่งท้ายให้หนึ่งแก้วสุดท้ายแล้วก็ ตามหนึ่งตอนนะครับผมนะ เฮ้ จวดนะครับผม ทักทายกันครับผมเนาะ ต่างคิดฮอดไหมคิดฮอดเห็นเนาะเห็นอะไรซะ ตอแหลเด้อ <laughs> มา สุดท้ายอำลาพาจากนะครับผมนะ ฮึบ ลุย มาตับสวยๆอร่อยมากมาย
โอ้
ตอนเยอะๆมาพี่น้องมา อือหือ อือหือ แซ่บมากท่วงพวก